สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้มาสองคนคือเก่าครับมื้อนี้มื้อนี้น้องวายอันเพิ่นเรียนพิเศษครับมื้อนี้บ่ได้มานำจัดตำบักหุ่งครับมื้อนี้ตำบักหุ่งเผ็ดๆครับมื้อนี้ มาฝากพี่ตอนน้องครับบ่มีหยังหลายครับนี่ <laughs> ตำบักหุ่ง
ป๊าด
เบิ่งมักพริก <laughs> เป็นตาแซ่บเนาะน้องวุ้นเนาะ
จ้ะ
แกมหยังแน่ครับน้องวุ้นบอกพี่บอกน้องเฮาที่ทางเส้น
ปีกไก่ทอดจ้ะ
ปีกไก่ทอด ตีนไก่ทอดครับซุปเปอร์ตีนครับบ่ต้องมีหยังหลายเนาะแซ่บๆกับน้องวุ้นสองคนครับมื้อนี้กับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าครับอ่าน้องวุ้นมาแต่โรงเรียนคือสิหิวข้าวเนาะ
แป๊บหนึ่งเหมือนขอขยับขึ้นกัน
โอ้ยับเข้าคักเลยว่าซั่นเอ้า พุ้ยเป่าเขาอืมหอมข้าวเหนียวหุยๆเลยเนาะ
จ้ะ
มาพี่น้องมาบ่เว้าหลายครับมื้อนี้
ฮอด
แซ่บๆ
น้องก็จะไปตำบักหุ่งก่อนละเนาะ
แม่นบ่ตำบักหุ่งเนาะแนวมันแซ่บปีกไก่ทอดกรอบๆทอดเองครับอืมแซ่บเนาะเป็นไดแซ่บอยู่
จ้ะ แซ่บจ้ะ
แซ่บครับตำบักหุ่งตำบักหุ่งมันบาน
มันก็บ่ค่อยเผ็ดเลยล่ะ
พอดีเนาะ
จ้ะแต่
ยุบตอนมาพริกลองเบิ่งครับทำไมเผ็ดอืมใส่เต็มที่ครับมื้อนี้
<laughs> ถ้าบ่อิ่มเด้
หืม
ถ้าบ่ดำบ่อิ่มยังกินอยู่นี่
บ่เชื่อครับว่าบ่อิ่ม
หืม
มันต้องอิ่มตัวนี้เนาะโอ้ทั้งกรอบครับเพื่อพี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อมื้อนี้เนาะน้องวุ้นกินเพื่อคือเก่า
จ้ะ
ช่วงนี้แดดแห้งเนาะน้องวุ้นเนาะ
จ้ะ แต่แรกอะ แต่แรกก็ห่มแม่นบ่พ่อดำ แล้วไปนั่งหม้องหั้นก็แดดอีกมา
แม่น ก็เลยมานั่งอยู่คุยมดคันครับมื้อนี้
<laughs> ก็พ่อดำผีบ้าพาลูกมานั่งหม้องคุยมดคันเลย
เอาแบบว่า อิ่มแน่บ่อิ่มแน่นะครับ
อื้อหือ ถือมาหลายอยู่เดะ บ่อิ่มบ่ได้เดะ
อื้อหือ ตีนไก่ ซุปแป้งข้าวเจ้าทอด แม่นบ่
จ้ะ ต้องซุปหลายหลาย แซ่บ
แซ่บ มื้อวานลืมบ่วงมื้อนี้บ่ลืมครับ
อื้อ บ่ลืม
สดน้องวุ้นสด <laughs>
เดี๋ยวว่า มื้อที่แบบว่า มีของสดมาแม่นบ่ น้องวุ้นลืมบ่วง แต่มื้อที่แบบว่า บ่ใช้บ่วงก็เอามา คือน้องวุ้นงงมาก
แม่น <laughs> มื้อนี้บ่ได้ใส่บ่วงก็เอาบ่วงมาเพิ่นว่า
<coughs> ก็พ่อดำยังบ่ใช้อะ
อื้อหือ ทอดก็แซ่บครับ
ไผถอดอะพ่อดำ พ่อดำถอดบ่
มื้ออื่น มื้ออื่นน้องวุ้นเฮ็ดหยังสู่ เอฟ ซี กินมื้ออื่น
มื้ออื่นน้องวุ้นบ่ได้ว่างนะ ไปโรงเรียนอีก
วันเสาร์ใด
วันอาทิตย์อะ
วันเสาร์ก็ไปโรงเรียน
ไม่รู้ เพราะว่าครูยังบ่แจ้ง
มื้อวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ล่ะ
มื้ออื่นวัน วันศุกร์ ลุงก็ปึกไปยำกระดูก
อื้อหือ แซ่บจวดสะใจขนาดพี่น้องเอ้ยรอบดึก <laughs>
กำลังสิทำแหน่จักหน่อยเนาะพ่อดำเนาะ
ผู้เพิ่นลดหุ่นนี่พอดีเลยแหล้วนี่
หิว
<coughs> พอดีหิวข้าว อืม ตอมเข้ามา อืม กัดหนักๆครับ บ่ต้องย้านอ้วน เพราะว่าเราอ้วนแล้ว <laughs> แม่นอยู่
จ้ะ
สิลดหุ่นอยู่บ่นี่
ลดอยู่จ้ะ ลดแต่ตอนค่ำ <laughs>
ของมักน้องวุ้นครับ ไก่ ไก่ทอด เนาะ
จ้ะ
ข้าวเบิดแล้วบ่เอาอยู่บ่
เบิดตั้งนานแล้วจ้ะ <laughs>
<laughs> กินจนเบิดยิบกระเป๋าอยู่ อืม น้ำปลาแดกกับเบิดพอดี
หน้าก็เกือบเกลี้ยงไปละ
พอแนวแซ่บก็เลยบ่อยากปากปานใดครับ ย้านน้องวุ้นกินเบิดปะ แม่นบ่
จ้ะ
จ้ะ จ้ะ อย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
เอ้า ก็บอกงั้น ของโปรดน้องวุ้น พ่อดำก็ได้
กรอบบ่กรอบฟังเอาโลดครับ
<laughs>
กระดูกมันอย่าไว้ไกลเด้อครับ มดคันกำลังมา
ทางบุรีรัมย์หลายกว่าน้องวุ้นอีก
อืม กินกับหยังก็แซ่บครับตำบักหุ่ง
แม่นจ้ะ พลาดบ่ได้เดะ
แม่นคักนี่ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ
จ้ะ
ลำๆเลยโอ้เดี๋ยวตอนมะเขือเขือครับ อืม ทางปลายมันนี่ครับแฮ่งแซ่บให้หมดกินนำ คันบ่ให้เพิ่นกินบ่ได้เดะเพิ่นสิมากัดเนาะ
จ้ะ
ปันกันให้ดึงเรายามฝนแท้ๆฝนยังบ่ตกอยู่เนาะแม่นบ่
จ้ะ <laughs> จ้าอย่างเดียว มาม่าก็แซ่บเดะ พ่อดำลวกบ่
แม่นลวกบ่ต้องใส่เครื่องปรุง
ไว้มันขึ้นจางจาง
คือจาง จางไงจางซี่ <laughs>
พ่อดำรู้ทันเว้ย
ขอโทษขออภัยครับ <laughs> กินไปกินมาเป็นหยังสะอึกครับเพื่อพี่เพื่อน้อง
พ่อดำเป็นหยัง
อืม ตำบักหุ่งถาดใหญ่ๆของคุณกินผู้เดียวเบิดเลยครับ
อืมไผว่า อืม
อิหยังเกาะ อิ่มอยู่บ่ หือ
อืม
หือเป็นข้าวยำบักแตง
จ้ะ <laughs>
บ่อิ่มก็อย่าดอกครับยังแต่ตอนบักนาว ชิมก่อนนะ
หยุย
ส้มของแท้ครับ
จะได้กินมะนาว
อืม ฝากพี่ตอนน้องเด้อครับเด้อมื้อนี้ กินง่ายๆเนาะแซ่บๆตำบักหุ่งครับ <laughs> ตำบักหุ่ง แกมทอดไก่แหน่ทอดตีนไก่แหน่ครับแซ่บๆกินไปกินมาก็อิ่มแล้ววะเนาะ ฝากพี่น้องเฮานี่มี ฝากทั้งเพจขายทั้งไข่แหล้ว
ฝาก
ไข่ก็อยากแตกแน่เด้อพี่น้องเด้อส่งไปให้ก็ดี <laughs> ต้องขอโทษขออภัยนำคำไผแตกหลายก็สิเคลมให้อยู่เด้อพี่น้อง เนาะคันพอกินได้ก็กินไปแล้วเด้อครับ
จ้ะ จ้ะ
อืม ผู้เพิ่นอยากได้ไข่ก็ทางเพจ
<coughs>
Facebook เด้อพี่น้องก็แอดเข้ามา
จ้ะ
ฮักนก ชาแนล ครับ
เพจจริงเด้
เพจจริงเพจจริงครับ
เพจจริงนำหลังเด้อจ้ะถ้าบ่มีก็ อาจสิเห็น
อืมเอา สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ